สวัสดีค่ะ เหตุผลในใจมีมากมาย มือปราบชื่อดัง จอนนี่มือปราบ น้ำตาไหล ตัดสินใจลาออกจากอาชีพตำรวจ เหตุผลในใจมีมากมาย มือปราบชื่อดัง จอนนี่มือปราบ น้ำตาไหล ตัดสินใจลาออกจากอาชีพตำรวจ ผมยังรักอาชีพตำรวจของผม ในเมื่ออุดมการณ์ของผมมันขัดกับระบบ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกแปด เรียกได้ว่าทำเอาหลายๆคนตกใจไม่น้อย สำหรับมือปราบชื่อดังอย่างจอนนี่มือปราบ หรือ ดอตอยุทธพล ศรีสมพงษ์ได้ออกมาแจ้งว่า ผมตัดสินใจทุกอย่างดีแล้ว ถึงแม้ลูกจะยังไม่โอเคด้วยก็ตาม หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ผมขอลาออกจากอาชีพรับราชการตำรวจ ด้วยเหตุผลในใจที่มีมามากมาย จะทิ้งชื่อเสียงตนเองไว้ว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นอดีตตำรวจที่มีประชาชนรักและศรัทธา ทุกครั้งที่คิดเรื่องนี้ผมน้ำตาไหลตลอดเลย ผมยังรักอาชีพตำรวจของผมและลูกผม เขาก็ภูมิใจในตัวผมในเมื่ออุดมการณ์ของผมมันขัดกับระบบ ผมจึงจำเป็นต้องยุติลง อีกหนึ่งปีครบราชการบำนาญ ผมจึงต้องขออำลา แต่ก็เสียดาย ประสบการณ์ความรู้ ความสามารถของนักสืบที่ตนเองมี เฮ้อ ขอบคุณข่าวสดค่ะ